สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผมและก็ทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่นึกจะไปนึกหกหกหกแปดเลยโอ้ นะครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มีเลขกลุ่มที่กลับมา ได้พักหนึ่งนะครับผมเห็นมาหลายวันละนะก็เป็นเลขกลุ่มเบอร์มงคลนะ กลุ่มนี้ก็ค่อนข้างจะถ้าเทียบเป็นราคาในตลาดเบอร์มงคลนี่ค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับก็คือสองเก้าห้าหกนะครับสองเก้าห้าหก ก็คุยก็ชอบนะกลุ่มนี้จริงๆคุยก็ชอบชอบมากชอบเก้าห้าหกนะครับก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านชอบเลขนี้ก็ ท่านก็ใช้ชื่อว่าเป็นเลขปาฏิหาริย์เลยล่ะนะครับซึ่งเดี๋ยวรีวิวคุยวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็มารับฟังกันนะครับว่าจะเป็นเลขแบบเชิงปาฏิหาริย์แบบท่านหรือเปล่านะครับสองเก้าห้าหกนะครับคุยตั้งชื่อว่าจัดวางอย่างสมดุลนะครับผมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับเราพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับเลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่นะถ้าใครอยากจะไปชมเลขคู่ที่อยู่จากเลขกลุ่มนี้ก็สามารถกลับไปชมในรีวิวเก่าๆของครูเอกที่เคยทำไว้ได้นะครับก็คือประกอบไปด้วยเลขคู่สองเก้าเก้าสองนะครับห้าเก้าเก้าห้าแล้วก็ห้าหกหกห้า ทั้งสามคู่นี้ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับหรือใครอยากจะดูแบบกลุ่มสามตัวอ่ะประกอบเป็นสี่ตัวนี่มันเอามาจากกลุ่มไหนบ้างก็จะมีสองเก้าห้า ห้าเก้าสองแล้วก็หก ห้าเก้าเก้าห้าหกนะครับทั้งสองกลุ่ม เลขสามตัวทั้งสองกลุ่มคุยก็ทำไว้แล้วสามารถเอามาประกอบในการดูกลุ่มนี้ได้ก็มีทิศทางไปในทางเดียวกันนะครับผมอ่ะ สองเก้าห้าหกนะครับจัดวางอย่างสมดุลจะเป็นอย่างไร มาชมรีวิวกันครับ ก็ขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนนะครับว่าเขาจะมีวิธีการจัดระเบียบยังไงในความคิดเพื่อให้ทุกอย่างมันลงตัวได้นะอย่างสมดุลได้นะครับก็ลงท้ายเลขหกครับเลขหกข้อดีของเลขหกนะบอกกันก่อนเลยว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาดีมีความเฉลียวฉลาดผมว่าไม่ได้ต่างจากเลขห้าเท่าไหร่แต่ว่าเขาเน้นไปที่การเอาความรู้ที่เขามีนะไปลงมือทำไปลงมือปฏิบัติไปเลือกคัดสรรสิ่งที่เขาอยากจะได้อยากต้องการเนี่ย ให้มันเกิดขึ้น <coughs> นี่คือข้อดีและเขามักจะ <coughs> ขออภัยครับ เดี๋ยวขอดื่มน้ำหน่อยนะครับ และเขามักจะทำเรียกว่าอะไรอะ สิ่งต่างๆเนี่ยในสิ่งที่เขาต้องการ เท่านั้นนะ อ่าอะไรที่มันเกินเลยอะไรที่มันจะต้องพิจารณาแบบ มันเป็นสิ่งที่ฉันไม่ชอบอะไรพวกนี้เขาจะตัดออกเลยเขาจะไม่ค่อยสนใจ เขาจะสนใจเฉพาะโฟกัสเท่านั้น คล้ายเลขหนึ่งแต่ดีกว่าตรงที่ว่า ไม่ได้เป็นคนแข็งขืนสมมุติว่าสมมุติเขาชอบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว มีการแบบ สิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงว่าเอ๊ะเมื่อก่อนไม่เคยชอบสิ่งนี้แต่สิ่งนี้เขาพัฒนาจนฉันรู้สึกว่าโอเคกับสิ่งนี้เขาก็สามารถเอียงไปทางนั้นได้มันจะไม่เหมือนเลขหนึ่งเลขหนึ่งจะแบบแน่นมากกับสิ่งนี้ต่อให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันก็จะไม่เปลี่ยนแต่ว่าเลขหกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลง แล้วมันดูดีขึ้นทำให้ตอบโจทย์เขาได้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนแปลงความคิดนั้นได้แต่ว่า จะไม่ต่างต่างจากเลขห้า ที่อยู่ท้ายนะเลขห้าเนี่ยก็คือจะแบบ พิจารณาทุกทุกอย่างชอบไม่ชอบไม่รู้แต่หกเนี่ยเน้นทางชอบไปก่อนนะครับนี่คือเลขหกเนาะ ข้อด้อยครั้งนี้แน่นอนครับ <coughs> อย่างที่ผมบอกว่าเขาก็พิจารณาเฉพาะสิ่งที่เขาต้องการไง อันไหนไม่ต้องการเขาก็ตัดออกเป็นคนหัวแข็งไกลๆ หัวแข็งแต่ไม่ต่อต้านคือเวลามีปัญหาหรืออะไรที่เขาไม่ชอบเขาจะเฟดหนีเขาจะไม่เอา ก็กลายเป็นคนที่แบบไม่ค่อยฟังใครเหมือนกันในระดับหนึ่งนะ คือฟังแหละแต่รู้สึกไม่โอเคก็ไม่ก็ไม่เอาละก็ไม่สนใจละก็ประมาณเนี้ยก็จะเป็นคนตึงๆตึงๆแบบเบาๆ <laughs> จะไม่ได้ตึงหนักไม่ต้องมีเหตุมีผลก็คือไม่ชอบก็ออกมาเลยนะประมาณนั้นนะครับ ก็ ถ้ามองในมุมของ ที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคก็คือเป็นคนเห็นแก่ตัวครับจะบอกงั้นก็ได้คนเลขหกเห็นแก่ตัวอยู่แล้วแหละในความรู้สึกผมอะแต่คนไม่ค่อยชอบใช้คำนี้กับเลขประมาณนี้เพราะว่าหกคืออะไรคือสิ่งสวยงามคือของสวยของงามอาจจะเป็นพูดถึงเงินทองมันเป็นด้านบวกอะก็หมายถึงว่าสิ่งที่คนเลขนี้เป็นคือเขาต้องการแต่ด้านบวก ด้านลบเขาก็ไม่เอาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่สนใจ พอเขาไม่สนใจแล้วคือคนอื่นจะมองว่าเอ๊ะทำไมไม่สนใจคือแน่นอนเขามองตัวเองก่อน นี่คือข้อ ข้อด้อยที่คุณต้องพิจารณานะว่า แต่ถ้าคุณเป็นคนดีอ่ะสมมติว่าคุณเป็นคนดีจิตใจดีมันก็หมายถึงว่าคุณรู้จักว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อะไร ที่คุณคิดว่ามันจะให้ความสำคัญคุณก็ให้ความสำคัญสิ่งนั้นสิ่งไหนที่ไม่ความสำคัญคุณก็เฟดหนี คุณก็ไม่ปะทะอันนี้คือมุมดีได้ไงคือมันดีในด้อยด้อยในดีแล้วแต่นะครับแล้วแต่ที่เราจะมองนะครับอ่ะคราวนี้ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขห้า อะไรคิดวางจัดวางอะไรต่างๆมาโอเคแล้วว่าอยากได้อย่างนี้คราวนี้คุณสามารถทำสิ่งที่อยู่ในหัวคุณให้มันเป็นลำดับ ปั๊บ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  ได้เก่ง ห้าหกท้ายผมดูว่ามันดูดีกว่าหกห้าท้ายตรงที่ว่าหนึ่งคุณเลือกก่อน แล้วคุณเลือกทำสิ่งนั้นให้มันลงตัวที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ อ่าคุณสามารถเอ้ยชอบอันนี้อันนี้ผมเลยชอบห้าหกท้ายมากกว่าหกห้าท้าย เพราะว่ามันรู้สึกว่า คุณคิดมาอยู่แล้วว่าคุณอยากทำอะไรอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าต้องมานั่งพิจารณาอะไรเยอะแยะมากมาย ความต่างระหว่างห้าหกห้า หกห้ากับห้าหกท้ายก็คือเรื่องของเวลาในการตัดสินใจหกห้าค่อนข้างจะนานนิดนึง แต่ถ้าห้าหกคือระดับหนึ่งแต่ไม่ได้นานมากก็มองก่อนว่าเอ้ยได้ไม่ได้ถ้ารู้สึกว่าโอเคก็จัดเลยอะไรประมาณนี้นี่คือห้าหกนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่วางรูปแบบชีวิตได้ดี และมันจะดีกว่านั้นตรงที่ว่าตำแหน่งต่อมามันเป็นเลขเก้า การถ่ายทอดต่างๆวิธีการต่างๆที่จะเอาไอเดียไปใช้เนี่ย เขาหาทางจนได้ เขาเป็นคนที่หาทางเก่งมากๆที่แบบว่าเออชอบชอบแบบนี้นะจะทำประมาณนี้นี่นี่ แล้วมันก็จะไปได้เรื่อยๆไม่ว่าคิดไม่ว่าอยากจะทำไม่ว่าจะ ลงตัวอะไรก็ตามเนี่ย กับสิ่งไหนก็ตาม ไปได้เลย เพราะเขาเตรียมมาแต่บ้านแล้ว นึกออกใช่ไหมเออเขาเตรียมมาจากบ้านทุกอย่างคือ เหมือนคุณ ทำอะไรสักอย่างเรียนหนังสืออ่าคุณก็อ่านหนังสือมาเต็มที่ นะคุณจะไปทำงานคุณก็เตรียมความพร้อมว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง อ่าประมาณนี้เลยจะไปแข่งขันกีฬาก็ฝึกซ้อมมาอย่างดีนี่คือเก้าห้าหก คือคุณเตรียมตัวเองเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณจะไปทำอะไรคุณก็ทำได้เต็มที่เลย นี่คือในมุมมองของครูเอกนะครับแล้วที่ดีที่สุดกว่านั้นก็คือตำแหน่งพื้นฐานกันเป็นคุณเลขสอง คุณทำสิ่งนั้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทุกอย่างมันเหมือนปูทางไว้ให้แล้ว คือเนื่องไอ้ที่ปูทางให้นะคือคุณปูของคุณเองว่าโอเคฉันจะทำแบบนี้ประมาณนี้ไปแนวทางแบบนี้นี้ถ้าไปเจออะไรฉันก็จะพลิกไปพลิกมาเพื่อจะให้มันลงตัวให้ได้ นี่คือคนสองเก้าห้าหก บางคนจะมองแต่มันเป็นทางคุณเองไงบางคนก็จะมองเฮ้ยคุณนี่อินดี้ว่ะเออไม่ค่อยทำเหมือนคนอื่นเลย แต่คุณทำจริงที่คุณทำณเวลานั้นน่ะ มันลงตัวแล้วมันไปของมันได้มันโฟลว์ นี่คือสองเก้าห้าหกนี่คือข้อดีแต่ข้อด้อยอย่างที่บอกไป มันไม่ค่อยฟังใคร <laughs> อยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้วของเลขกลุ่มประมาณนี้นะครับมันไม่ค่อยฟังใคร แล้วมีทางเป็นของตัวเอง ทำสิ่งที่ตัวเองเป็นเรื่อยๆบางคนอาจจะบอกว่าเป็นหัวแข็งแบบ หัวแข็งแบบ ไม่ใช่แบบแข็งโป๊กแต่ยุ่งไม่ได้อะ เพราะคุณก็พอใครมายุ่งกับคุณคุณก็เฟดออกคุณก็แบบไม่ได้สนใจใครอยู่แล้วเออโลกนี้มันก็ คืออยู่คนละทางดีกว่าถ้าไม่ถ้าไม่เข้าใจกันก็อยู่คนละที่อะไรประมาณนี้จะเป็นคนประมาณนี้จะไม่แบบจะไม่ไปแข็งไม่ไปแข่งโอ้ยไม่เอาอะไรเนี่ยคือฉันจะเป็นเดินทางเดินไปอย่างนั้นแล้วก็ดำเนินสิ่งนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือ จัดวางอย่างสมดุลนะครับเข้ามาให้ตัวเองเนี่ยลงตัวนะครับผมนี่คือสี่ตัวหลังส่วนด้านหน้าบุคลิกก็ไม่ได้น้อยหน้านะ เห็นทีแรกเราก็จะแบบว่าแต่งตัวดีสง่าผ่าเผยนะครับวางตัวดีแต่งตัวเนียบมาก เนียบแบบว่าละมุนนะ ไม่ได้เนียบแบบ แบบแบบเต็มสูตรแบบพวกทหารทหารอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ขนาดนั้นนะ ก็คือเป็นคนที่แต่งตัวดูดีถูกกาลเทศะตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนนอน อาจจะเป็นใส่ชุดนอนมีชุดมีอะไรคือทุกอย่างเหมือนล้วนจัดแจง เป็นหมดทุกอย่างแต่งตัวนี่แบบ ได้ทุกอาสาอาชีพนะงานบริการก็ได้นะครับงานที่ดูนะความน่าเชื่อถือใครเขาคือไม่ว่าเขาจะได้ทำงานอะไรคนเล็กเนี่ยมักจะดูดีตลอดเวลา อ่าเป็นทั้งถ้าเป็นทั้งสุภาพบุรุษหรือว่าสุภาพสตรี ผมว่าได้ทั้งสองฝั่งถามว่าสายเสน่ห์ไหมบางคนมันเข้าผมมองว่ามันเป็นแบบเรียบๆอ่ะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆแต่ว่าลงตัวทุกสถานการณ์ อ่าเลือกใส่เสื้อผ้าเป็นอะไรประมาณนี้ ถือว่า ก็ก็ดีนะเป็นเสน่ห์อีกระดับหนึ่งนะที่ อาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ว่าดูดีเออมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆอาจจะมีแบบที่ อาอาจจะมีแบบ เช่นว่าสมมติเวลาใส่สูทอาจจะมีการกัดเข็มกัดอะไรที่มันดูแบบดูเป็นกิมมิคของตัวเองอ่ะแสดงความเป็นตัวเองอยู่ อยู่อยู่บ้างอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็ดูดีนะดูดีดูดีดูสุภาพเรียบร้อยดีนะครับดูเข้ากาลเทศะได้ดีมากๆนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนเห็นเก้าห้าปุ๊บคือเวลาเราไปจำเก้าห้าแล้วเราไปชอบไปจำใส่เรื่องของ ธรรมะอะไรพวกนี้เรื่องพระเรื่องเจ้าเราจะแบบนี่มันกั้นเลยนะกั้นเสน่ห์แต่สำหรับผมผมมองว่าไม่ <laughs> มันก็แค่ดูเป็นทางการดูเป็นถูกกาลเทศะแค่นั้นเองก็โอเค ถูกกาลเทศะมันก็จะดูดีก็ได้ไม่ได้เหรอเออประมาณนั้นนะครับนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังลองพิจารณากันดูนะครับว่าชอบไหมส่วนตัวครูเอกชอบมากสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับอ่ะเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินละกัน บริหารจัดการได้ดีหาเงินได้เก่งระดับหนึ่งนะครับเต็มสิบให้สักแปดเรื่องของการหาส่วนการบริหารจัดการเนี่ยผมให้เต็มสิบให้เก้าเลยนะครับก็บวกลบคูณหารให้ประมาณเก้านะครับเลขกลุ่มนี้หาเงินได้เก่งหาเงินได้เรื่อยๆแม้จะไม่หวือหวาแต่ว่าเน้นความมั่นคงระยะยาว คือไม่มีต่ำกว่าเส้นเขียวอ่ะมีเลยตลอดนะครับ ใช้ได้ทั้งคนที่ เริ่มสตาร์ทอัพที่แบบไม่ได้ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร <coughs> ไม่ได้มีเงินมีทองมากมายก็สามารถเก็บหอมรอมริบได้หรือแม้กระทั่งคนที่แบบอยู่ระดับ top top และมีเงินเป็นสิบล้านร้อยล้านอะไรพวกนี้อันนี้ยิ่งแบบดีเลยนะครับดูแลบริหารเงินได้มั่นคงยาวนานนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการเงินอันนี้กลุ่มการเงินผมชอบนะแต่อาจจะไม่ใช่แบบแนวตุ้ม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 มาเยอะๆเยอะๆแต่คือมันมาเป็นประจำอ่ะ เป็นประจำแบบไม่ลดอ่ะประมาณนั้นนะครับสำหรับการเงินกลุ่มนี้ส่วนเรื่องของความรักนะครับเป็นคนที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยพิจารณาซึ่ง เวลาจะจีบใครอะไรก็จะพิจารณาดูก่อนว่าเออจะจีบดีไหมจะเข้ากับคนนั้นได้ไหมจะเข้ากับคนนี้ได้ไหมแต่ไม่ได้เป็นการปิดกั้นว่าจะต้องมีเหตุผลเยอะขนาดนั้นนะ เหตุผลก็ระดับหนึ่งแต่เขาก็เป็นคนที่เปิดรับฟังอยู่พอสมควรว่าเอ้ยคนที่เข้ามาจะยังไงหรือเขาจะจีบใครหรือเขาชอบใครเขาก็เล็งไว้คือเหมือนกับแบบเขาเล็งไว้แล้วอ่ะอืมแล้วถามว่าแล้วถ้าเกิดมีคนมาจีบเขาได้ไหมก็ได้นะเขาก็เปิดโอกาสรับว่าเออมามาคุยกัน มาคบกันมา มาเปิดใจให้กันว่าเออมันจะไปกันได้ไหมถ้าโอเคทุกอย่างมันลงตัวเขาก็คุยได้เขาเป็นคนที่ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากก็คือเหมือนกับแบบอ่าลองคุยกันก่อนเออไม่ใช่แบบจะมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบอะไรไม่ใช่เขาเป็นคนที่อาศัยระยะเวลาในการคบหาดูใจซึ่งก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองประมาณ ประมาณแบบกั้นมากอะไรไม่ขนาดนั้นนะครับก็ระดับหนึ่งแค่นั้นเองนะครับผมส่วนเรื่องความรักคุยก็ให้เป็นเชิงบวกไว้นะครับก็ถือว่าโอเคถือว่าลงตัวยิ่งเป็นถ้าเกิดว่าคบกันแล้ว มีอะไรกันแล้วแบบระยะยาวนี้ถือว่าโอเคเลยมั่นคงยาวนานแน่นอนนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับก็ไม่ได้ว่าจะอวยนะแต่ส่วนตัวครูเอกชอบเป็นคนชอบเลขสองเก้าอยู่แล้ว <laughs> แต่ในเบอร์ก็ไม่มีนะ <laughs> ชอบเลขสองเก้าแล้วก็ชอบเลขห้าหกเคยใช้แล้วก็แต่สำหรับแต่ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ใช้เพราะว่าเบอร์ เบอร์ใหม่ไปซื้อตามทะเบียนรถไงแต่ทะเบียนรถมันไม่มีก็เลยไม่เอา <laughs> บางคนก็งงเอ๊ะครูเอกเลือกเบอร์แปลกๆนะครูเอกเชื่อว่าเลขมันบอกแนวทางครับคนกำหนดดีไลน์คือเจ้าชะตา ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขกลุ่มนี้หรือเลขกลุ่มไหนก็ตามขอให้เราเป็นคนคิดพูดทำดีอยู่ในศีลธรรมนะทำดีทำความดีไว้เยอะนะแรงบุญนะมันจะทำให้แนวทางของเลขสะท้อนไปทางเชิงบวกส่วนเชิงลบมันก็จะไม่ค่อยออกมาหรือแทบจะไม่ออกมาเลย เพราะเรารู้แล้วว่าสิ่งไหนไม่ดีมันก็จะไม่เกิดมันก็จะไม่ทำไง พอเราไม่ทำปุ๊บมันก็จะไม่เกิดนะครับผม ก็ให้เลขบอกทางครับคนกำหนดให้เป็นตัวเราโอเคสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามาชมไม่มากก็น้อยแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ